เอาละสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม SIFU นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวแล้วก็เล่นให้ดูไปเห็นใน PLUS นะเขาแจกก็เลยอยากลองเล่นดู รู้มาแค่คร่าวๆว่ามันเป็นเกมกึ่งกึ่ง Souls แล้วก็มี mechanic ของเกมที่น่าสนใจธีมของเกม concept ของเกมมันจะเป็นเหมือนต่อสู้โดยใช้กังฟู เล่าให้ฟังก่อนว่าตอนแรกอะ่ะผมอัดคลิปเกมเนี้ยโดยที่ไม่ได้ทำการบ้านมาก่อนก็คือเข้าไปเล่นเลย แล้วก็อัดสดเลยอะไรเงี้ยสรุปว่าเอามาใช้ไม่ได้นะครับเพราะว่า ตายรัวเลยครับแต่ว่าผมก็ลองเล่นไปสักพักหนึ่งเพื่อที่จะสร้างความเข้าใจนะครับแล้วก็จะได้มาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับคือ SIFU มันมีเรื่องของอายุเข้ามาเป็นระบบในเกมด้วย หลักการของเกมมันนะครับก็คือตรงเนี้ย มันจะเป็นเหมือน hideout เป็นบ้านเรานั่นแหละนะ เนี่ยแล้วก็มีฟังก์ชันต่างๆ ในบ้านให้เราเลือกทำตรงนี้เอาไว้ฝึกสำคัญมากนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆเล่นต้องเข้าไปฝึกก่อนนะ จะได้รู้ว่ากลไกในการต่อสู้มันทำงานยังไงนะครับ แล้วก็เวลาที่เราไปเล่นเราก็เลือกตรงนี้ โดยที่การเล่นเนี่ยเราจะต้องปลดล็อกไปนะครับ เราต้องเล่นด่านแรกก่อน จบด่านแรกก็จะไปด่านสองอะไรเงี้ย ด่านไม่เยอะนะ เกมนี้มีอยู่ประมาณ ห้า ด่านเองนะครับ ผมว่าที่มันสนุกคือ mechanic เกมเท่มากเอ่ออีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะอธิบายให้เพื่อนๆฟังคือเรื่องของอายุนะฮะ ซ้ายบนจะเห็นว่าตอนนี้ผมอายุ ยี่สิบ ก็คือในด่านแรกเราจะเริ่มที่อายุ ยี่สิบ ทีเนี้ยเวลาที่เราตายอะครับ อายุตรงนี้มันจะเพิ่มนะฮะ สมมุติว่าเราเริ่มสตาร์ทที่อายุ ยี่สิบ นะครับ แล้วถ้าเราตายไปรอบหนึ่งอะแล้วเรากดฟื้นคืนชีพในด่านหนึ่งเนี่ย รอบที่สองที่เราเล่นเราจะเป็นอายุ ยี่สิบเอ็ด อายุตรงเนี้ยมันก็จะทบไปเรื่อยๆ ผลของมันก็คือเมื่อคุณอายุเยอะขึ้น max ของหลอดเลือดคุณอ่ะจะลดลง แต่ damage ที่คุณทำได้เนี่ยจะเพิ่มขึ้นนะครับ ในตอนเนี้ยตัวผมอายุเท่าไหร่รู้ไหมหกสิบเจ็ด เพราะว่า ในด่านที่สามอ่ะกว่าผมจะเคลียร์ได้อ่ะก็คืออายุ หกสิบเจ็ด แล้วอ่ะคือตายบ่อยมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ผมไปสตาร์ทด่านที่สี่เนี่ยผมจะสตาร์ทที่อายุ หกสิบเจ็ด การอัปเกรดตัวละครมันจะมี สอง หมวดด้วยกันนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูกันแล้วกัน ตรงต้นไม้ตรงนี้ อันนี้คือ skill ก็แล้วแต่คุณจะเลือกเลยว่าชอบ skill ไหน ถ้าเราอยากใช้ skill ไหนแบบให้มันติดตัวถาวรน่ะคุณก็อัพให้มันเต็ม ทีนี้ในแต่ละด่านเนี่ยมันจะมีการอัพ passive skill ด้วยนะครับ ประมาณนี้นะสำหรับกลไกของเกม เนื้อเรื่องธีมหลักก็แค่ประมาณว่าจะล้างแค้นให้พ่อแค่นั้นเลยนะ แล้วก็ในแต่ละด่านเนี่ยคุณก็สามารถย้อนมาเล่นก็ได้นะครับ สมมุติว่าประตูบางประตูมันล็อกในด่านที่หนึ่งเนี่ยกุญแจมันอาจจะอยู่ในด่านที่สามก็ได้อะไรเงี้ย ถ้าคุณได้กุญแจมาคุณก็ย้อนกลับมาเล่นด่านที่หนึ่งได้ คือเกมเนี้ยมันเหมือนเป็นการเล่นเอามันเลยอะเดี๋ยวผมลองเล่นด่านที่หนึ่งให้ดูกันแล้วกัน คือ mechanic เกมมันเข้าใจค่อนข้างง่ายนะครับ ก็ตรงๆตรงๆเลยนะฮะ คือมันเหมือนเน้นการต่อสู้เลยนะเกมนี้ ไม่เน้นอะไรเยอะนะ action อย่างเดียว parry เก่งๆ หลบเก่งๆนะก็โอเคละ สามเหลี่ยมกับวงกลมคือการ takedown นะฮะ ก็คือศัตรูตายเลยนะครับ แต่ว่ามันจะอยู่กับขึ้นอยู่กับหลอดไอ้หลอดสีเหลืองนี่ด้วยนะ หลอด stagger นะฮะ ในเกมมันใช้คำว่า stagger นะครับ แต่ว่าถ้าถ้าเทียบกันนะมันก็เหมือนหลอด stagger เหมือน Final อะไรเงี้ยที่ถ้าหลอดนี้เต็มแล้วศัตรูมันจะมึนอะไรเงี้ยนะ ก็คือถ้าหลอดนี้มันเต็มเราสามารถ takedown ศัตรูตายได้เลยนะครับ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะเพิ่มเลือดให้เราด้วยนะครับ เพราะว่าเกมนี้มันไม่มี item เพิ่มเลือดนะครับ ก็ต้อง parry เก่งๆหลบเก่งๆนะฮะเกมนี้
Junkies. I don't think they'll be.
เดี๋ยวผมเน้นเล่นให้ดูกันแล้วกันนะ ไม่พูดอะไรเยอะนะฮะ หรือพูดเยอะดี <laughs> เกมมันใช้สมาธิเยอะ ของในฉากนะฮะ มีขวดมีไม้อะไรมีก็ใช้นะ
I can make it. Just need a run at it.
ลบขวด มีหนึ่งตัว โอเค เก่งเก่ง <laughs> ไม่มีไม้เลยอ่ะ มีแต่ขวดอยากได้ท่อนเหล็กท่อนไม้จัง
Open it! Open up! Don't make me bust this damn door down! All right, let's go!
No freaking way.
นี่ไงพูดดาวทำไมเรา นี่ไงพูดดาวทำไม ก็คือถ้ามีโอกาสที่จะ finish ศัตรูก็รีบ finish นะครับ เพราะว่าจะได้เพิ่มเลือดด้วยนะครับ เน้น parry นะเกมเนี้ย
That bag's on his way.
เฮ่เหรอหึ เฮ่อะไร เฮ่อะไร ไอ้แว่น มีไม้มีเหล็กละ เลย
The score or something?
อุ๊ย อุ๊ยเราไม่ทัน
Holy shit! Not so tough after all.
หลบเร็วไปเมื่อกี้ อิชอิช โหเกือบตายมาเนี่ย <laughs> เยอะเกิน แต่ว่าเกมเนี้ยศัตรูมันชอบมาเยอะๆแบบเนี้ยนะครับ ก็เล่นก็ระวัง
The warehouse.
ยากนะเกมเนี้ยจริง
I'm getting closer.
<laughs> เล่นรอบแรกแม่งตายยับเลยอะ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นเหมือนแท่นบูชาเอาไว้แบบว่าอัปเกรดนะครับ ที่ผมบอกว่า มันก็จะเหมือนแบบว่าเป็นการอัปเกรดภายในด่านอะไรเงี้ยนะ คล้ายๆพวก โหมด roguelite ของเกมอื่นๆอะไรเงี้ย ก็แล้วแต่คุณ ว่าจะอัพอะไรนะครับ ก็ลองดูสไตล์การเล่นของตัวเองนะ ผมอัพอันนี้ก็แล้วกันนะ อัพ skill ได้ด้วยนะในแท่นเนี้ย แต่ผมอัพที่ผมชอบไปหมดแล้วล่ะ นะ อันอื่นก็ยังไม่ได้ลองนะครับ มีแต่อันที่แบบเออ ใช้บ่อยๆอะไรเงี้ยก็อัพ อ่ะไปต่อ อืม
Another jump here. I can make it.
มา
You're not too bad.
โอ้ กะยาก มันโจมตีช้าเนอะเราก็แบบ ไม่เหมือนพวก สมุนคนอื่นๆที่มันโจมตีเร็วอะกะจังหวะยาก ไปโลด อุ๊ย ตรงนี้มีคนหนึ่งจำได้ นี่ไง อืม ล้างหน้าละมึง กระจกก็แตกมึงล้างอะไรวะเนี่ย เลือดเหลือครึ่งหลอดนะครับ โอ้โห ตรงนี้เยอะด้วยดิ ตายแน่เลย
I don't want to be late for the club.
ต้องพยายามเติมเลือดให้ได้นะ
Plan to wing. Who in the fuck?
แล้วก็กระโดดข้ามอะไรเงี้ยได้นะ ก็ใช้ฉากเขาเป็นประโยชน์นะครับ
Any regrets now?
อืมหลบไปทัน โอ้ตายไม่ทัน อ่าเนี่ยอายุอายุก็จะเพิ่มหนึ่งขวบนะฮะ ประมาณนี้นะ
You must enjoy the taste of defeat.
อ่ะจะติดเลยละ
Nerves get the better of you.
พยายามจำขโมยได้นะครับ ผมจำไม่ค่อยได้เลยอะ บางทีเวลา ที่เราผ่าน area หรือว่าฆ่า mini boss ได้อะไรเงี้ยนะ มันก็จะ reset อายุให้ด้วยนะครับ เขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่อายุ death count อะครับ คือถ้าเราตายติดติดกันสมมุติว่าสามรอบเงี้ย ไอ death count อะมันก็จะเพิ่มเป็นสามใช่ไหม ทีเนี้ยถ้าคุณตายอีกรอบหนึ่งอะอายุคุณก็จะเพิ่มขึ้นสามปีเลยนะ ตรงนี้มันเยอะนะ เดี๋ยวผมไล่เก็บ ทีละตัวก่อนลดจำนวนมัน ข้างบนตรงนี้มันจะมีสามตัวนะครับ แล้วเดี๋ยวข้างล่างมีอีกเพียบ <laughs> ต้นกระทืบฉ่ำเลยนะตรงนี้ นี่มีตัวหนึ่ง ตัวนั้นไปข้างหลังได้ป่าวะตัวนั้น ลองดู จะเห็นไหมเนี่ย
Hey,
ยังไม่เห็นอ่ะเห็นแล้ว
private property. Are you deaf or something, asshole?
อืมปาไม่ทันมัน อย่าลุมดิ อย่าลุม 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 กูไปโอ้โห จะตายอีกแล้ว อืม ขอเลือดหน่อย หมดยังเนี่ย จริงๆเมื่อกี้คือไม่ดีนะ ผมไม่ยอมหนีออกมาเองนะครับ อยู่ในมุมอับแบบนั้นคือจะโดนลุมนะครับ พยายามมาสู้แบบที่โล่งๆนะ
Boss said nobody gets through. Sure.
อืมพูดอะไร
All right then.
อืม
Stop it, for fuck's sake!
อืม เฮ้ย โอ้โห อย่างนี้เลยเหรอ <laughs> น็อกโคตรเท่เลย รู้สึกว่าจะเป็นบอสแล้วนะฮะ ตอนเนี้ย บอสก็จะมีการเคลื่อนไหวที่ไม่เหมือนกับพวกสมุนมันนะครับ ก็ต้องดูดีๆนะ เดี๋ยวก่อนนะ
Locked.
โอเค เนี่ย อย่างเช่นอันเนี้ย ผมเคลียร์ไปแล้วนะด่านเนี้ย แต่ว่าประตูเนี้ยมันก็ยังล็อกอยู่นะ แปลว่ากุญแจมันอยู่ด่านอื่นแน่ๆ นะครับ มา บอสตัวแรกเป็นอิโนสุเกะนะฮะ <laughs> โคตรเหมือนเลย เมื่อกี้คือถ้าไม่ตายนะ อืม เดี๋ยวตรงนี้แคบไป โอเค จะตายกันไหมเนี่ยกู อืม มันจะมีบางท่าที่มันแบบ โจมตีเราแล้วกาดเราแตกด้วยนะครับ ต้องต้องระวัง ผมก็ไม่ค่อยไวเท่าไหร่แหละ มาแล้ว ร่างสองเฮ้ย อิโนสุเกะ <laughs> ร่างนี้ยากนะ มีมีดด้วย อุ้ย ไม่พ้น อืม โอ้ยไกลตายแล้ว อุ้ย ไม่รอด หลบไม่พ้น เมื่อกี้ถ้าพ้นก็น่าจะได้ คิวแล้วนะฮะ แต่ไม่เป็นไรใกล้ผ่านละ <sighs> ต้องจำการเคลื่อนไหวของบอสมันดีๆนะครับ ยากนะเกมเนี้ย ไม่รู้คนอื่นยากป่ะนะ แต่ผมยากอะ <laughs> ตายซะมึง
I have spent eight long years preparing for this.
อิโนสุเกะ ประมาณนี้นะครับ ก็เคลียร์แล้วหนึ่งด่านประมาณนี้นะ ก็ถ้าผมตายน้อยเนี่ย ผมก็สามารถที่จะจบด่านนี้โดยที่อายุยังน้อยอยู่ แล้วก็ไปเริ่มด่านที่สองนะครับ อ่ะ ลองดูอีกสักหนึ่งด่านนะครับ สองคนนี้เป็นคนธรรมดานะ ไม่ได้ทำอะไร นะ
Forget about it. If you're not on the list, you're not getting.
แต่อยากต่อยก็ต่อยได้นะ แต่อย่าไปทำเขา <laughs>
Yeah?
อันนี้มีแคชเชียร์
What do you want?
คือถ้าไม่แน่ใจกดบล็อกไว้อย่างเดียวก็ได้นะครับ ก็ปลอดภัยสุดนะ
Sean,
ครับ
where can I find him?
Can't you see the Not so.
เพราะบางทีถ้าถ้าเรากดหลบอะถ้าเราหลบ ไม่ถูกทิศเนี่ยมันก็โดนโจมตีอยู่ดีนะ เมื่อไหร่จะมึนเนี่ย
Please don't hit me.
โอ้เพิ่มให้แค่นี้เลือด
Where is Sean?
He, he's with the fighter.
จะพยายามเล่นให้ ไกลที่สุดก็แล้วกันนะครับ หวังว่าจะไม่ตาย ไม่แน่ก็ตายแม่งตรงนี้แหละ <laughs> ตรงนี้มันเยอะ โอ้โหเลือดจะหมด หาพูดก่อน บัส ไอตัวนี้เป็นศัตรูผู้หญิงที่มันใช้ลูกเตะนะครับ ระวังลูกนี้นะ ลูกที่เตะจากข้างบนลงมาแรงนะครับ อืม ตรงนี้ไม่ต้องสู้นะครับ แต่ถ้าอยากสู้ก็แล้วแต่จัดเลย <laughs> คือเหมือนเกมมันมีทางเลือกให้เรานะครับ แล้วแต่เรานะครับ
Above this door are the three trials.
The trials, what are they?
Agility, dexterity, endurance.
ตัวนี้ก็ศัตรูเยอะแล้วก็โดนลุมง่ายนะฮะ เวลาเข้ามาแล้วมันจะมืดนะ เราก็วิ่งตรงไปเฉยๆนะครับ ตอน แรก
Step forward.
โดนลุมกระทืบตายเลยผมอะ เพิ่งมารู้ทีหลังว่ามันปีนหนีได้ ปีนหนีก่อน
Come on.
หาทำเลดีๆก่อนนะฮะ
Gonna enjoy this.
Yeah, he's on fire.
หนีก่อนนะ เยอะ หาทำเลก่อนนะ อุ้ย อยากได้ไหม
Shit, he's armed. Nerves get the better of you.
ต้องเอาตัวนี้ก่อนนะ
Drop your weapon.
<laughs> ตีโดนพวกเดียวกันเอง อุ้ยหืมนิดเดียว เฮ้ย
Really? You want some more?
Be careful. Oh man.
He can't keep up.
เฮ้ยตก โอ้โห ตายเพราะตก ทุเรศมาก
Just stay down. Put that down.
The winner becomes a king. Pick up your weapon.
ใช้สมาธิเยอะนะเกมเนี่ย อืม โอเค อ๋อ นี่มันจะบอสแล้วนี่หว่า สนุกดีนะเกมนี้ผมชอบมากเลยอะ พอมันเป็น theme กังฟูด้วยไง มันก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ซ้ำซากจำเจ อ่า อืม อืม แล้วเลือดกูเหลือเท่านี้ไปสู้กับบอส <laughs> ดูเลือดดิ เออ มา เนี่ยฮะ อืม โหมันหลบได้หมดเลย โอ้โห อ่ะ มา กระบองก่อน อืม โอ้ยไม่ตายอีก เออ จบเฟสแรกนะฮะ <laughs> มีสองเฟสนะครับเนี่ย มีสองร่างนะฮะ ร่างสองยังโหด อืมสุบเลย ตายเลย
You're almost as good as Yang. I thought he was unchallenged.
ไม่คุย ไม่คุย อืม อืม โอเค เฮือ บักเขาให้ นี่ไงเรียบร้อย เคลียร์ด่านที่สองแล้วนะฮะ ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันสำหรับเกม SIFU นะครับ ก็ เป็นธีมแบบว่ากังฟูเท่ๆอีกหนึ่งเกมนะฮะ สไตล์การเล่นก็เกือบๆแนวโซนั่นเอง นะฮะ ขาดแค่อย่างเดียวคือไม่ได้เก็บโซอะไรเงี้ยนะ แต่ว่าเกมมันก็จะเน้น parry เน้นหลบนะฮะ แล้วก็เน้นการทำ combo นะครับ ใครที่ชอบเกมสไตล์นี้นะ ผมว่าโหลดมาลองเล่นกันเลยแจกฟรีใน PLUS นะฮะ ก็เดี๋ยวถ้ามีเกมแจกฟรีนะฮะ เกมไหนที่น่าสนใจอีกเดี๋ยวผมจะเอามารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันเรื่อยๆก็แล้วกันนะ ใครชอบ content แบบนี้นะครับ อย่าลืมกด sub กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะ แล้วเดี๋ยวเรา แล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับ